สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้ศุกร์ปันสุขของเราก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สามสิบ ตุลาคมแล้วนะครับ แป๊บเดียวครับ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านไปอีกเดือนหนึ่งแล้วนะครับ ก็นโยบายที่พี่ให้พวกเราไว้นะครับ ก็คืองานได้ผลคนมีความสุขนะครับ ซึ่งก็มี สาม ส่วนที่เป็นยุทธศาสตร์สำคัญนะครับ ก็คือการขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนก็คือขับเคลื่อนตามแผนแม่บท แล้วก็ตามนโยบายของผู้บริหารศาลปกครอง แล้วก็ผู้บริหารสำนักงานศาลปกครอง อีกส่วนนั้นก็คือการปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนวิธีคิดวิธีการทำงานของพวกเรานะครับ สามารถเชื่อมโยงการทำงานของเรา เพราะพี่เน้นการทำงานเป็นทีมของพวกเรานะครับ แล้วก็สองก้อนนี้ก็คือทำอย่างไรให้งานได้ผล แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งครับที่สำคัญก็คือทำอย่างไรให้คนของเรามีความสุขกับการทำงานด้วยนะครับ ก็คือในส่วนของการรวมพลัง รวมพลังที่พี่พูดอยู่เสมอก็คือในสามส่วนนะครับ ก็คือรวมพลังในเรื่องของการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรของศาลปกครองของเรา การรวมพลังในเรื่องขององค์กรแห่งความสุข แล้วก็รวมพลังในเรื่องขององค์กรความโปร่งใส ซึ่งก็คือ ไอ ที เอ ที่พี่ได้คุยกับพวกเราไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ พี่ก็อยากจะคุยกับพวกเราในเรื่องของการเสริมสร้างวัฒนธรรมศาลปกครองของเรา หรือที่เราเรียกว่า trust นะครับ T R U S T ความจริงคำว่า trust นี่ในความหมายของภาษาอังกฤษมันก็หมายถึงความเชื่อมั่นนะครับ แต่ว่า T R U S T ห้า ตัวของเราคือวัฒนธรรมศาลปกครองของเราก็เริ่มตั้งแต่ T คือ transparency คือความโปร่งใส R คือ righteousness ความถูกต้อง U คือ unity คือความมีเอกภาพ S ก็คือ standard ความมีมาตรฐาน แล้วก็ T ตัวสุดท้ายก็คือ teamwork การทำงานเป็นทีมของพวกเรานะครับ ในปี หกสาม นี้นะครับ ก็มีการประเมินในเรื่องของการดำเนินงานพฤติกรรมของพวกเรานะครับ ในเรื่องของที่นำเอาวัฒนธรรมศาลปกครองมาใช้นะครับ ก็มีการประเมินตัวเองของพวกเราทุกๆคนนะครับ เอ่อ เรามีการประเมินปีเว้นปีนะครับ ก็คือในปี หกหนึ่ง เนี่ย ผลการประเมินมาอยู่ที่ หกสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนในปี หกสาม นี่ดีขึ้นนะครับ เอ่อ มีผู้ปฏิบัติตัวตามพฤติกรรมต่างๆ เกี่ยวกับวัฒนธรรมศาลปกครองของเราเนี่ยขึ้นมาอยู่ที่ หกสิบแปดจุดเก้า นะครับ แต่ก็ยังไม่ถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้นะนะครับ เราตั้งเป้าหมายไว้ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เมื่อแยกออกมาทั้ง ห้า ตัวแล้วนะครับ ก็จะเห็นความแตกต่าง อันไหนคือจุดแข็งจุดอ่อนของพวกเรานะครับ ตัวแรก Transparency ความโปร่งใสเนี่ยเราได้มาอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ มาเป็นอันดับสองนะครับ แต่ว่าตัวที่ดีที่สุดนะครับ ก็คือตัว R คือ Righteousness เอ่อ เรามาถึง แปดสิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับ เอ่อ ตัวต่อมาก็อยู่ในอันดับที่สี่นะครับ ก็คือ Unity นะครับ อยู่ที่ หกสิบสองจุด แปดเปอร์เซ็นต์ ตัวที่น้อยที่สุดเลยมาอยู่ในระดับ ห้า ก็คือ S ครับ Standard เราได้แค่ ห้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ส่วน T ตัวสุดท้ายคือ Teamwork ก็คืออยู่ที่อันดับ สาม ก็คือ เจ็ดสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ่อ ถึงแม้ในภาพรวมนะครับ เราจะดีขึ้นกว่าปี หกหนึ่ง นะครับ แต่ว่ามันก็ยังไม่ถึงเป้าหมาย เพราะว่าเราได้แค่ หกสิบแปดจุดเก้า จากเป้าหมาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเราได้เห็นจุดที่เรายังอ่อนอยู่เลยนะครับ ในเรื่องของการประเมินก็คือจุดเน้นในปี หกสี่ ก็คือที่เราได้อันดับ ห้า ก็คือ Standard คือความมีมาตรฐานเนี่ยอยู่แค่ ห้าสิบหกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเพียง หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นในปี หกสี่ เนี่ยเราต้องเน้นมากๆในเรื่องของการสร้างมาตรฐานในการทำงาน แล้วก็การประพฤติปฏิบัติตัวตามมาตรฐานที่เราตั้งเอาไว้ว่าวัฒนธรรมศาลปกครองของเราจะเดินไปข้างหน้าอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นในปี หกสี่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของความมีมาตรฐานหรือ standard ของเราได้อย่างไรนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญที่เราจะสร้างมาตรฐานที่ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็คือการเป็นศาลปกครองของประชาชนนะครับ สำหรับศาลปกครองของประชาชนในวันนี้พบกับสำนักกฎหมายของเราได้เลยครับ เชิญครับ
สวัสดีค่ะ สำหรับหนึ่งโครงการหนึ่งหน่วยงานเพื่อประชาชนของสำนักกฎหมาย เรามีกิจกรรมดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ คือกิจกรรมการให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายแก่ประชาชน ผ่านทางสถานีวิทยุในเครือข่ายของสำนักงานศาลปกครองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับสำนักกฎหมายกันก่อนนะคะ สำนักกฎหมายประกอบด้วย กลุ่มนิติการ
ค่ะสำหรับงานนิติการนะคะก็จะประกอบด้วยงานหลักๆแปดงานนะคะก็ประกอบด้วยงานที่หนึ่งก็คืองานยกร่างแก้ไขปรับปรุงพัฒนาหรือยกเลิกกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครองนะคะสองงานให้ความเห็นและการตอบข้อหารือเกี่ยวกับกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับศาลปกครองและสำนักงานศาลปกครองนะคะสามงานเกี่ยวกับการยกร่างและตรวจสอบนิติกรรมสัญญา สี่งานความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะซึ่งเป็นการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะ ห้า งานพิจารณาและให้ความเห็นเกี่ยวกับการพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์คำสั่งทางปกครอง ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของศาลปกครองนะคะ หก งานเกี่ยวกับงานด้านนิติบัญญัติและติดตามความเคลื่อนไหวของกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับศาลปกครองนะคะ เจ็ด งานแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของเจ้าหน้าที่ของรัฐ แปด งานเลขานุการให้คณะกรรมการและอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องค่ะ
กลุ่มงานคดี
สวัสดีครับ กลุ่มงานคดีมีอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง การทำหน้าที่ของการฟ้องคดีและการแก้ต่าง ให้คณะกรรมการ กสป กขป กบสป รวมทั้งบุคลากรของสำนักงานศาลปกครอง และศาลปกครอง ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ราชการอันเป็นคู่ความหรือคู่กรณี สอง งานนิติกรรมสัญญาเกี่ยวกับการผิดสัญญาทุนของบุคลากรศาลปกครอง และสำนักงานศาลปกครอง สาม งานเรียกให้ชำระเงินและการบังคับใช้มาตรการทางปกครอง ในการยึดหรืออายัดทรัพย์สินและการขายทอดตลาด สี่ งานหน่วยธุรการกลางตามกฎหมายว่าด้วยการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล และ ห้า งานส่งความเห็นเกี่ยวกับบทบัญญัติแห่งกฎหมายอันขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญไปยังศาลรัฐธรรมนูญครับ
กลุ่มวินัยและจริยธรรม
ครับสำหรับอำนาจหน้าที่ของกลุ่มวินัยและจริยธรรมนะครับ ก็มีงานเสริมสร้างวินัยและดำเนินการทางวินัย งานอุทธรณ์ร้องทุกข์ งานจริยธรรม งานเสนอความเห็นเกี่ยวกับรายงานการดำเนินการทางวินัย และงานเลขานุการในคณะกรรมการ และคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องครับ
กลุ่มบริหารทั่วไป
กลุ่มบริหารทั่วไปมีภารกิจงานในความรับผิดชอบดังนี้ค่ะ หนึ่ง งานสารบัญและธุรการทั่วไป สอง งานแผนแผนงานโครงการ งบประมาณและข้อตกลงการปฏิบัติงาน สาม งานบริหารงานบุคคลเบื้องต้น สี่ งานเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ห้า งานอำนวยการและการประชุมทั่วไป หก งานการเงินบัญชีและพัสดุ และ เจ็ด งานสนับสนุนการปฏิบัติงานของสำนักงานค่ะ
นอกจากนี้สำนักกฎหมายก็ยังมีงานเกี่ยวกับการจัดทำฐานข้อมูลกฎหมาย นั่นก็คือกลุ่มข้อมูลกฎหมายนั่นเองค่ะ สำหรับการจัดทำฐานข้อมูลกฎหมายจะประกอบด้วยข้อมูลกฎหมายที่ประกาศในราชกิจจานุเบกษา ข้อมูลกฎหมายที่ไม่ได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษา และข้อมูลความเห็นทางกฎหมายขององค์กรที่เกี่ยวข้อง โดยได้ติดตามและปรับปรุงข้อมูลดังกล่าวให้เป็นปัจจุบันค่ะ นอกจากนี้เรายังได้จัดเก็บในรูปแบบของเล่มหนังสือกฎหมาย และในระบบสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายของสำนักงานศาลปกครอง เพื่อสนับสนุนงานพิจารณาคดีแก่บุคลากรของศาลปกครอง และสำนักงานศาลปกครองเป็นการภายในค่ะ โดยที่ผ่านมาเราได้มีการเพิ่มช่องทางในการเผยแพร่ข้อมูลกฎหมายให้กับบุคลากรภายในสำนักงานศาลปกครองค่ะ นั่นก็คือรายการเจ็ดนาทีกับกฎหมายใหม่วันนี้ ซึ่งได้ดำเนินรายการเผยแพร่ผ่านทางเสียงตามสายของสำนักงานศาลปกครองค่ะ จึงเป็นที่มาของโครงการหนึ่งหน่วยงานหนึ่งโครงการเพื่อประชาชนในครั้งนี้ค่ะ โดยเราใช้ชื่อกิจกรรมว่าทัดเรดิโอ ซึ่งเราอยากส่งต่อข้อมูลกฎหมายที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์ต่อประชาชน โดยประชาชนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ โดยกฎหมายที่เราคัดเลือกมาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็จะมีกฎหมายห้าฉบับด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้เราจะนำมาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันสักหนึ่งฉบับ คือพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาและคุ้มครองสถาบันครอบครัว พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นกฎหมายที่กำหนดมาตรการคุ้มครองสวัสดิภาพของบุคคลในครอบครัว และการกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาความรุนแรงในครอบครัวค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สำนักกฎหมาย สำนักงานศาลปกครอง มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนา และคุ้มครองสถาบันครอบครัว พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาฝากกันค่ะ
คุณผู้ฟังคะ ปัญหาความรุนแรงในครอบครัว เป็นปัญหาที่มีความละเอียดอ่อนซับซ้อน เกี่ยวพันกับบุคคลใกล้ชิด ซึ่งที่ผ่านมายังไม่มีบทบัญญัติในการบูรณาการความร่วมมือกันทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวค่ะ จึงได้มีการปรับปรุงกฎหมายในเรื่องนี้ขึ้นใหม่
กฎหมายฉบับนี้ได้ปรับปรุงมาตรการคุ้มครองสวัสดิภาพบุคคลในครอบครัว โดยให้ความหมายว่าเป็นการดำเนินการเพื่อให้บุคคลในครอบครัวได้รับความปลอดภัย มีความสัมพันธ์ที่ดี และป้องกันการกระทำความผิดซ้ำค่ะ รวมถึงการคุ้มครองหรือการป้องกันบุคคลในครอบครัวไม่ให้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงค่ะ
ค่ะ และเราในฐานะประชาชนก็สามารถมีส่วนช่วยในการคุ้มครองสวัสดิภาพของบุคคลในครอบครัวได้ค่ะ เนื่องจากกฎหมายฉบับนี้ได้กำหนดให้ผู้ที่พบเห็นหรือทราบว่ามีการกระทำความรุนแรงในครอบครัว สามารถแจ้งข้อมูลหรือข่าวสารการกระทำความรุนแรง ต่อพนักงานเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น ศูนย์ช่วยเหลือสังคม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือศูนย์ส่งเสริมและคุ้มครองครอบครัวได้โดยตรงค่ะ
โดยในการแจ้งข้อมูลหรือข่าวสารเกี่ยวกับการกระทำความรุนแรงในครอบครัว ก็สามารถแจ้งได้หลายวิธีด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะแจ้งด้วยวาจา หนังสือ โทรศัพท์ หรือวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งหากการแจ้งนั้นได้กระทำไปโดยสุจริต ก็จะได้รับความคุ้มครอง โดยไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่ง ทางอาญา และทางปกครองค่ะ และเมื่อได้มีการแจ้งข้อมูลหรือข่าวสารดังกล่าวแล้ว ศูนย์ส่งเสริมและคุ้มครองครอบครัว ก็จะดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามที่ได้รับแจ้งโดยทันทีค่ะ
เชื่อว่าเมื่อคุณผู้ฟังได้ทราบว่าเราสามารถมีส่วนช่วยในการคุ้มครองสวัสดิภาพของบุคคลในครอบครัวแล้ว เราก็จะไม่ละเลยหรือนิ่งเฉย หากเราพบการกระทำความรุนแรงดังกล่าวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมคะ กฎหมายทั้ง ห้า ฉบับที่สำนักกฎหมายนำมาเผยแพร่ในครั้งนี้ ได้ออกอากาศผ่านรายการหยิบมาเล่าเอามาฝากจากศาลปกครอง ทางสถานีวิทยุศึกษา เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ และรายการศาลปกครองพบประชาชน ทางสถานีวิทยุ เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด ตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยหากท่านผู้ชมสนใจติดตามรายการย้อนหลัง ก็สามารถรับฟังได้ทางเว็บไซต์ Facebook ของสำนักงานศาลปกครองค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณสำนักประชาสัมพันธ์ที่ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนการบันทึกเสียงและการเผยแพร่คลิปเสียง ผ่านทางช่องทางดังกล่าวนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ครูต้องการตัวแทนนักเรียนป ห้า ขึ้นไปเชิญธงเคารพธงชาติแทนพี่ป หก
ผมขอสมัครครับ
ผมครับ ยศกร ยศกรนะจ๊ะ
ผมก็อยากทำอะไรให้พ่อภูมิใจในตัวผมบ้าง
ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรอมหอมกายใจ ขอฝ่าฟัน พ้องภัยด้วยใจทนง
จะแน่วแน่แก้ไขในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไม้ให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่ง ที่ควร ไม่เรรวนภวะผวังคิดกังขา ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะต ไม่เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้พดุง ยุติธรรมอันสดใส ถึงทนทุกข์ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รักชาติองอาจครัน โลกมนุษย์ย่อมจะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็เพราะปองเถิดพ้องไทย